ผมอยู่ที่จังหวัดตราดครับ อยู่ที่แหลมกลัดนะครับ นี่ครับน้องสาวนี่เป็นเอ่อเป็นอะไรนะครับอยู่มาจากมาจากที่ไหนเอ่ย
เป็น อ่าหนูเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยวของเอ่อสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดค่ะ
เลยครับ มีคนมาเที่ยวจังหวัดตราดเยอะไหมครับ
เยอะค่ะตามสถิติแล้วก็คือจังหวัดเราเป็นเป็นอ่าเมืองรองเนาะเป็นเมืองรองแต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าแบบ
อืม
เทียบเท่ากับเมืองหลักได้เลย
ใช่แต่คนไม่รู้ไงข้ามไปแต่เกาะช้างเกาะช้างใช่ไหมไปเกาะกูดไปอะไร
ใช่
แต่หารู้ไหมว่าตัวเมืองของตราดเนี่ยก็น่าเที่ยวมาก
มีสิ่งที่น่าสนใจหลายจุดเลยค่ะ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้เรามาบ้านแหลมกลัดนะฮะอันนี้มีอะไรครับถือเอ่อซิก้าอะไรมา
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ซิก้าค่ะไม่ใช่เศษไม้ด้วยนะคะ <laughs> แต่อันนี้คือหอยหลอดค่ะ
<laughs> เลยครับ
หลายๆหลายๆท่านอาจจะรู้ว่าเออหอยหลอดเนี่ยมันอยู่จังหวัดเออ ใช่แต่บ้านเราเนี่ย
สมุทรสงคราม ใช่ดอนหอยหลอด
บ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะแต่อาจจะมีจำนวนที่ไม่ได้มาก
เหรอ
เมื่อสักครู่นี้หนูเดินไปแล้วเอ๊ะทำไมมันว่ายน้ำได้ไอ้เราก็แปลกใจปกติเราจะคิดว่ามันอยู่ในในดินในทรายใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ ครับ
แต่อันนี้คือมันว่ายน้ำมาชนมือเลยค่ะ
โอ้โหมันเชื่องมากเพราะว่าคนอาจจะไม่มาเที่ยวบ่อย
<laughs> ใช่
ดูสิครับนักท่องเที่ยวไม่พลุกพล่านไม่อะไรเลย มันมาก็เป็นส่วนตัวนะ แล้วน้องเอาไปเอาจะไปเลี้ยงต่อได้ไงครับใส่น้ำเนิ้มมัน
ถูกต้อง เอาไม่ อ๋อมันน่าจะเป็นอ่าอาหารนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตัวหนึ่งก็อร่อยท่านผู้ชมถ้ามันอร่อยแล้วก็อาจจะรสชาติแตกต่างกัน
อร่อยค่ะ ถูกต้อง
เขาบอกว่าแต่ละพื้นที่แต่ละน้ำทะเลเนี่ยเราทำให้ปลาหรือหอยเนี่ยรสชาติแตกต่างกัน
อืม
ถ้าได้เป็นยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่จะขอไปดูข้างในครับว่าเขาเก็บหอยขาวกันเมื่อกี้ป้าคนนั้นบอกเก็บหอยขาวกันนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อืม
น้องยังไม่เจอใช่ไหมหอยขาว
หอยขาวหอยตลับมีค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเดี๋ยวยังไง ฝากคุณพี่ไป
ก็เลยกินบ่อยแล้วว่างั้นเธออยู่ที่นี่ครับ
อ่าถูก
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเรามาดูกันครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ใส่แมสนะเพราะว่าผมอยากจะคุยกันอยากให้ท่านเห็นปากผมเวลาพูดเวลาผมผมอร่อย
เต่า ไหน
ผมอยากกินอะไรเนี่ยนะผมอยากจะจะแบบ ให้มันเห็นเห็นปากเห็นว่าความอร่อยหมูมามตะกละอะไรก็ว่ากันไปตอนนี้นะครับเขามาเก็บหอยขาวที่คุณป้าบอกว่ามันเป็นหอยของแหล่งตรงนี้เลยของแหลมกลัดนี่แหละ ที่มีชื่อเสียงมามีไหมครับ หอยขาว นี่นี่นี่ขอโทษถ้าเป็นชาวตราดหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ชาวตราดแต่มาตราดก็ซื้อซื้องอบทรงตราดไปโอ้นี่เหรอครับหอยขาวเนี่ยฮะเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยท่านผู้ชมครับลองดูกันสดๆเลยนะครับเขาเก็บกันมาได้ ทุกคนจะเก็บหอยขาวได้หมดมันไม่เห็นขาวเลยอ่ะมันออกเป็นมันออกเป็นอะไรอ่ะสีจุ้มน้ำตาลน้ำตาลแต่เขาเรียกหอยขาวครับ นี่เห็นไหมฮะมันไม่ได้ขาวจั๊วอย่างที่เราเห็นคิดนะฮะโอ้ยนี่คงอร่อยน่าดูนะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะ อย่างนี้ ทำซาชิมิหอยขาวดีไหมโอ้ยอย่าอย่านะครับอย่านะครับที่ผมคนที่ผมรู้จักอ่ะทานซาชิมิเขาไปทานหอยแครงหอยแครงลวกแต่ว่ามันไม่ได้ลวกมาไอ้ร้านหอยแครงลวกมันลืมลวกมันเอาสดมาคงจะหยิบจานผิดหรืออะไรไม่รู้แล้วมาผมก็แกะให้เขากลายเป็นไม่ค่อยออกครับสู้กันผมก็แกะจนชนะแล้วให้เขาทานไปครึ่งกิโลปรากฏว่าเข้าโรงพยาบาลเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่า มันเป็นมีพิษนะครับเราทานเล่นไม่ได้ประมาทไม่ได้นะว่าที่ทานปลาเป็นซาชิมิได้แล้วก็ทานหอยเป็นซาชิมิได้อยู่ในน้ำทะเลสะอาดเหมือนกันที่ไหนได้หอยมันก็อาจจะมีเชื้อมีอะไรนะฮะดีไม่ตายผมว่าไม่งั้นติดคุกไปแล้วเนี่ยเพราะว่าไปแกะให้เขาไงแกะแหวกมันมันมันไม่ยอมเพราะมันยังไม่ตายเราก็นึกว่ามันแกะยากแกะมันครึ่งกิโลสู้มันชนะแล้วเขากินเข้าไปก็เข้าโรงพยาบาลอันนี้เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งนะครับว่าอย่ากินอะไรดิบๆเลยครับเนี่ยเขาได้มาเยอะอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันมันเยอะอะมันมีเยอะเฉพาะถิ่นนี้เอากลับไปฝากลูกหลานภูมิใจจากกรุงเทพก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเองวันนี้กลับไปแช่ในโฟมท้ายรถไปนะลูกหลานคนนี้สวัสดีครับพี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับพี่เป็นชาวบ้านใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อเป็นคนที่แหลมกลัดนี่เลยใช่ไหมครับแล้วแล้วแล้วมันไม่เบื่อหรอครับมาเก็บมาเก็บหอยของที่เนี่ย
จ้า
มาไม่เบื่อ
มาทุกวันไหมฮะ
ไม่ไม่เบื่อ
ไม่ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวันไม่ทุกวันแล้วมาแล้วได้เยอะไหมครับเอ้ยทำไมตัวเล็กจังเมื่อกี้เพื่อนเขาเก็บได้ตัวเบ้อเร่อเลย
จ้า นะ อ๋อต้องลงน้ำค่ะ
โอ้ แต่นี่ว่าหนูมาเพิ่งมาก็ยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อ เดี๋ยวลงไหมเดี๋ยวลงไหม
นะ ลงค่ะ
แล้วตัวเล็กๆก็เอาไปทำอะไรดองเหรอ
เอาไปดองค่ะ
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้มันจะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับท่านผู้ชม
จ้า
เมื่อก่อนนะเป็นหอยหอยเสียบหอยอะไรเนาะที่แถว
ใช่ค่ะ
หนองมนน่ะแถวหนองมนชลบุรีจะมีหอยแบบหอยดองอ่ะ
จ้า
อ๋อ
อุ้ยอันนั้นเยอะมากเลยแล้วตัวใหญ่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพี่ตัวจี๊ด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 ไป
จ้า
ค่ะ
ถึงแล้วกินไม่ลงอ่ะเพราะแกะออกมาได้ตัวเท่าติดขี้ฟันแต่ว่าอย่างเงี้ยใหญ่แล้วมาแทน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ผมว่านะท่านผู้ชมครับเอ่อถ้าจะกินหอยดองนะขอให้มาซื้อที่นี่แล้วกันมีคนเอาไปดองไหมเขาขาย
มีค่ะ
มีค่ะ
ที่ไหนอะครับเขาขายที่ไหนอะ
เออ ก็เขา
ที่เขาไปดองอะเนาะแบบใหญ่ๆนะ
เขาดองตามบ้านค่ะ
เดี๋ยวขอขอชมนิดได้ไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเนี่ยคือมันต้องอย่างนี้ต้องตัวเท่านี้สมัยผมหนุ่มๆผมเด็กๆอะนะฮะไม่ตัวใหญ่หรอกแต่ก็ไม่เล็กเห็นไหมฮะตัวเท่านี้เนี่ยเอาไปดองใส่ขวดนะแล้วกินแล้วแกะออกมานี่เนื้อแบบกินกับข้าวต้มกินกับอะไรอร่อยมากเลยฮะขนาดเนี้ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นตัวกระจิบนึงอย่างที่บอกกับจะไปซื้อแถวหนองมนแถวอะไรนะ
ได้ ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนนี้ถ้ามาซื้อที่แหลมกลัดเนี่ยนะครับเราก็จะได้ตัวอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็มาหาไปอย่างเงี้ยขูดขูดไปเจอบ้างไหมเนี่ยฮะ
เจอค่ะ
ใจเย็นๆใช่ไหมครับ
ค่ะถ้า
จ้า
ใจเย็น
ใจร้อนจะไม่ค่อยได้
เออเอาเอากระมังขูดดีไหมมันเร็วดี
ค่ะ
เอาช้อนช้อนขูดดีมันช้าครับแล้วเดี๋ยวก็ไปลงเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ไปขายแบ่งอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
ค่ะ
เท่าไหร่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็โลสองร้อยกว่าขึ้นไปค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้โลเท่าไหร่ฮะ ที่ขายเลย
อ๋ออันนี้คือที่หนูหานี่คือหาไปกินค่ะ
อ๋อกินเองใช่ไหมครับโอ้ดีนะไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรเลย
ค่ะ
จ้า
อ่ะ
ค่ะ
เออพวกพี่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหมีแต่เสียเงินเสียเงินนะแต่พี่ๆไม่ต้องเสียเงินอะไรเลย
อืม
ค่ะ
จ้า
อย่างนี้ก็โอ้โหสบายเลยนะเศรษฐีนะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมคนบางคนนะครับท่านผู้ชมครับเขามีตังค์เก็บเพราะเขาไม่รู้จะใช้อะไรแต่เขารวยไงแต่รวยกว่าเราอีกแต่เขาไม่ชอบแสดงออกเขาบอกวิถีชีวิตอย่างนี้เขามีความสุขแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีหนี้มีสินใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
คนตราดไม่มีหนี้มีสินหรอกรวยจะตายจากพลอยก็รวยเก็บของในธรรมชาติก็ดีนะครับมองด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะก็เป็นป่าชายเลนเนาะ
ไม่มีค่ะ อันนี้คือคือตังเชือก ที่เป็น แหล่งที่หลบอาศัยของสัตว์น้ำวัยอ่อน เป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำสัตว์เล็กๆให้มันมาหลบอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็น
นะมันจะย่อยไล่ได้น้อยน้อยลง
พี่โยเข้ามาไหม
กุ้งหอยปูปลานะตรงนี้ แล้วก็มันทำให้วงจรสัตว์ กินเนื้อกลับคืนมาคือปลาใหญ่ มาไล่ปลาเล็กอยู่อยู่อยู่ในในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเคยวางอยู่ห้าหกสิบก้อน เราคิดว่าห้าหกสิบก้อนเนี่ยที่ตั้งที่ลงไปอ่ะมันเหมือนเป็น เป็นป่าใช่ไหมเป็นป่าที่อยู่ใต้น้ำอ่ะเราจินตนาการไปเนี่ย
อ๋อ
อ่าแล้วมันมีปลาแหวกว่ายอยู่ข้างในนะแล้วตรงนี้ต่อไปก็จะมีหอยเกาะ <coughs> พวกหอยแมงภู่มาจับนะก็หาประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่ง
เอ้แล้วไป ไปนู่นสั่งอะไรเดี๋ยวถามคุณ
นะครับแล้วก็ยังมีไข่หมึก ที่ถ่ายมาเนี่ยมันจะมีปลาเล็กๆอยู่แล้วก็มีกุ้งกุ้งตัวเล็กๆมา
อืม
มันเกาะอยู่กับเชือกเล็กๆนี่เลยเหรอคะ
เกาะอยู่ ใช่ ใช่ใช่ แล้วมันเป็น
จำเป็นต้องทำซังใหม่เรื่อยๆไหมครับหรือว่า
ทำทำเรื่อยฮะถ้าได้งบประมาณสนับสนุนมาเราก็จะทำ
อันเก่าอ่ะ อันเก่ามันไม่เกาะเลยครับ
อันนี้ใช้นาน
มันพอนานๆไปมันก็เหมือนมันก็จะหลุดอ๋อถึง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 
ถึงปีไหม ถึงเหรอคะ
ถึง เพราะว่าถ้าเราได้งบประมาณทำไปเรื่อยเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็ดีอ่ะ อย่างครั้งที่แล้วเพิ่งได้งบประมาณจากทางประมง ของผมก็และท่านผู้ใหญ่ราวีก็ปล่อยไป แปดร้อยแปดสิบแปดก้อนของน้ำ
แล้วระยะเวลาการไป จับเก็บขึ้นมาเนี่ย
เราไม่ได้เก็บเราปล่อยเลย
ปล่อยอ๋ออันนี้เป็นอนุรักษ์ไป
ปล่อยเลย อ่าเป็นเขตอ่าพื้นที่อนุรักษ์ที่เราเราทำเพื่อให้เป็นแหล่งอาศัยของกุ้งหอยปูปลา แล้วเราได้ในเรื่องของชาวบ้านมวลชนที่มามีส่วนร่วมคือสำคัญคือมวลชนเนี่ยสำคัญที่สุด เนาะที่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการอนุรักษ์ อย่างของท่านผู้ใหญ่ราวีเนี่ยพอท่านผู้ใหญ่ อ่าชาวบ้านได้ปูมาเนี่ยปูไข่นอกกระดองก็จะเอามาใส่โพงมาแล้วก็มาให้ท่านผู้ใหญ่ราวีเนี่ยอ่า เขาเรียกอะไรเพาะขยายพันธุ์เพาะฟักเพาะฟักแล้วก็ไปปล่อยในพื้นที่ตรงเนี้ยเพื่อขยายพันธุ์ปูนะเพราะว่าถ้าเราเก็บขึ้นทุกวันเนี่ยจับขึ้นทุกวันแล้ว <coughs> วันๆเนี่ยไม่รู้ว่าปูขึ้นเท่าไหร่ ในอ่าวตราดก็มีอวนปูเนี่ยเป็นพันๆกองรอบอ่าวตราด ถ้าเราได้แต่ปรับขึ้นจับขึ้นไม่ไม่ไม่ได้ขยายพันธุ์เลยต่อไปสักวันก็หมดตรงนี้ นะก็ถือว่าท่าน เป็นผู้ใหญ่นักพัฒนานะนักอนุรักษ์นะผู้ใหญ่ราวีเนี่ยถือว่าเป็นคนเก่งเลยเพราะพยายามไม่เคยหยุดนิ่ง ในเรื่องของอนุรักษ์เนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ หลากหลายด้วยทรัพยากรในเรื่องของหอย เป็นลานหอยขาวที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยหอยขาวหอยตลับใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวมาหรือชาวบ้านใกล้เคียงนะมาหอยเกือบทุกวันนะต้องบอกมากันเกือบทุกวันเลย
อืม
แล้วหอยก็ไม่เคยหมดนะหอย
ครับ
นะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ยังได้ในเรื่องของการค้าขาย ขายของขายอะไรกัน นะครับ มันมันมีตั้งหอยหอยหวานหอย หอยปากเป็ด แล้วก็เขาเรียกหอยอะไรอีกอย่าง หอยแครงนะในพื้นที่ตรงเนี้ย นะถ้าไปมุมเนี้ยมันจะมีหอยแครง หอยแครง
เบื้องหลังเยอะ
ก็กิโลละร้อยกว่าบาทเนาะ หลากหลายถ้าคนอยู่แหลมกลัดหมดก็ไม่ต้องมาอยู่แล้วนะก็ว่าตามหลักนะเพราะทรัพยากรมันเยอะนะ ในเรื่องของกุ้งหอยปูปลาก็บอกอ่าวแหลมกลัดเนี่ยปลาอร่อยที่สุด
จริง อืม
จริงเนี่ย
เออแล้วก็อะไรนะปูอร่อยที่สุด
เนี่ย
อ่า ที่ว่าอย่างนี้เพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเขาบอกว่าพอเขาแกะปุ๊บก็จะเอามาดมไง เพราะว่าเนื้อมันจะหอมรสชาติจะหวาน
หอยหอมอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด
พูดถึงหอยหรือปลาครับเนี่ย
หอยเอ้ยปูพูดถึงปูพูดถึงปู นะครับ
เป็นปูอะไรครับพี่
อ่าปูม้า
โอ้ปูม้าครับ
ปูม้า ในเนี้ยจะมีปูม้ากับปูดำ
ปูดำมีไหมครับปูทะเลใหญ่ๆนะฮะ
มี ใช่ใช่
นี่เป็นเชือกอะไรครับพี่
เชือกใยยักษ์
ธรรมดา
หวานไวนะ
อ่า
ให้มันมาเกาะให้มาซุกมาซุกหลบ
ให้พวกเขียนโค้ดอ่ะใช่ใช่เป็นที่หลบของสัตว์น้ำไม่ออก
เออ ได้ผลไหมครับได้ผลไหม
เรามีหน้าที่ก๊อปโค้ดอย่างเดียว
ได้ผลฮะได้ผล นะ อ่าพอวางไปเนี่ยเราสังเกตได้เลยพอสามเดือน
ดี
ใช่
ทรัพยากรจะเปลี่ยนไปเลย
โอ้
มาแก้โค้ดเอา
ครับ
เปลี่ยนไปเลย
รู้ไหมว่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าโค้ดอ่ะโค้ด
ดีจัง
อ่าส่วนมากก็จะขี้อ่ะ
มันคืออะไร เคยทันไฮห้าไหม ไฮไฟนะ